เมืองไทยพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับพี่น้อง เพราะว่ารายได้เพิ่นมาจากตรงนี้นะครับ คนลาวบางคนเห็นนะครับว่า เมืองไทยทำไมพัฒนาเร็วจัง จังซี่ นี่แหละรายได้เพิ่นมาจากตรงนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ครับ ป๊าด หน้าห้างเลยครับพี่น้อง บ่รวมนอกห้างนะครับ ถ้านอกห้างสิส่ำใดซุมเจ้าว่า ขนาด Amazing Thailand ของแท้ สุดจริงๆ ครับพี่น้อง แบบนี้ เสียงกรี๊ดสนั่นนะครับ เรือแต่ละลำพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บ่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้ครับ ว้าว Amazing Thailand สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับ บ่าวกิแหล่งสิมาอัปเดตนักท่องเที่ยวว่าจะเยอะไหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด วันอาทิตย์ครับ ชาวอินเดีย ชาวต่างชาตินะครับ เตรียมตั๋วลงเรือดินเนอร์นะครับ ขณะนี้เวลา 6 โมงครึ่งนะครับ หน้าห้างแทบแตกครับพี่น้อง เบิ่ง ห้างเมืองไทยเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ สำหรับนักท่องเที่ยววันนี้ ล้นหลามจริงๆ ครับพี่น้อง นำห้าง นำบันไดเลื่อน เต็มนะครับ นี่แหละสิ่งที่นะครับ เมืองไทยพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับพี่น้อง เพราะว่ารายได้เพิ่นมาจากตรงนี้นะครับ คนลาวบางคนเห็นนะครับว่า เมืองไทยทำไมพัฒนาเร็วจัง จังซี่ นี่แหละรายได้เพิ่นมาจากตรงนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ครับ ป๊าด หน้าห้างเลยครับพี่น้อง บ่รวมนอกห้างนะครับ ถ้านอกห้างสิส่ำใดซุมเจ้าว่า ขนาดหน้าห้างยังส่ำนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง หลั่งไหลมานะครับ ป๊าด แต่ชุลมุนแล้วป่านนี้ อันนี้คืออยู่หน้าห้างนะครับ ยังขนาดนี้นะครับพี่น้อง ถ้าบอกไว้เลยนะครับ ถ้านอกห้างนี่แน่น แน่นจริงๆ ครับ แต่บ่าวกิแหล่งสิไปอัปเดตให้เบิ่งชั้น 2 อีกนะครับ ชั้นล่างนี่มันแน่นเกินเลยนะครับพี่น้อง โอ้ แทบไม่อยากเชื่อนะครับ ว่าแบบนี้จะมีที่เมืองไทยนะครับ เบิ่ง หลั่งไหลกันออกจากห้าง ป๊าด Amazing Thailand ของแท้ สุดจริงๆ ครับพี่น้อง แบบนี้ ผู้คนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ 6 โมงยังส่ำนี้นะครับ ดึกๆ สิขนาดไหนครับ เบิ่งชั้น 2 นำกันนะครับ ชั้น 2 ครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลื่อมมากๆ คนเต็มนะครับ ป๊าด พี่น้อง ห้างเมืองไทยคนเยอะแบบนี้นะครับ โอ้ย แต่ในขณะที่ห้างข้างบ้านหรือว่าบางประเทศเงียบเหงานะครับ แต่ว่าเมืองไทยนี่บ่มีวันเงียบเหงาครับพี่น้อง เพราะคนในห้างนะครับ สะออนจริงๆ ครับพี่น้อง เห็นแบบนี้บ่าวกิแหล่งก็ดีใจนำนะครับ คนไทยนะครับ บ่าวกิแหล่งก็บ่ได้คิดอิจฉาดอกครับพี่น้อง มีแต่ดีใจนำนะครับ ป๊าด อะไรจะเยอะขนาดนี้ครับพี่น้อง เบิ่งทางลงบันได โอ้ย ซอดริมน้ำพุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ป๊าด ห้างเมืองไทยแต่ละวันเป็นแบบนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ ครับ บ่าวกิแหล่งสิพาพี่น้องขึ้นไปอีกนะครับ เบิ่งอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าแต่ละชั้นนี่ครับพี่น้อง โอ้ย ล้นหลาม ล้นหลาม อะไรจะเยอะขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่งเคยเห็น ห้างเมืองไทยเขาเป็นแบบนี้ ห้างนี่หรูหรามากๆ นะครับ ปกติบ่าวกิแหล่งก็บ่ได้พาพี่น้องขึ้นข้างบนซั้นเด้นะครับ มาวันไหนก็พาแต่เดินข้างล่างนะครับ มื้อนี้ก็สิพาขึ้นข้างบนห้างนะครับ ว่าสิคึกคักขนาดไหนนะครับ แต่ข้างล่างอะมาทุกวันก็คึกคักนะครับพี่น้อง โอ้ ไม่แปลกใจนะครับ ที่เมืองไทยหรือว่าประเทศไทยถึงพัฒนาเร็วนะครับ ที่ว่ามีเงินสร้างรถไฟสายนั่นสายนี่อยู่บ่ขาดนะครับ แล้วก็มีเงินสร้างสิ่งใหม่ๆ อยู่เรื่อยนะครับ เพราะว่ารายได้เพิ่นมาจากตรงนี้นะครับพี่น้อง คนหนึ่งก็เท่าใดพันบาทแล้วนะครับ เบิ่ง ป๊าด เหลื่อมหรูหรา ห้างเมืองไทยเป็นแบบนี้ นี่แหละครับพี่น้อง สิ่งที่ว่านะครับ หนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นได้นะครับ เมืองไทยนะครับ ให้เขามาเดินฟรีนะครับ ตากแอร์ฟรีนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับพี่น้อง เข้าห้างโดยบ่ต้องเสียเงินนะครับ ฟรีๆ ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง ป๊าด แต่คนนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ ข้างบนยิ่งกว่าหอปราสาทราชวัง บ่าวกิแหล่งก็เพิ่งเคยเห็นครับพี่น้องแบบนี้ โอ้ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ แต่ละชั้นนะครับพี่น้อง รับรองสุดอลังการนะครับ ป๊าด ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง อันนี้บ่าวกิแหล่งก็ขึ้นมาชั้น 4 แล้วนะครับ แต่ว่าสิพาพี่น้องไปชมวิวชั้น 7 นะครับพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีดาดฟ้านะครับ ว่าคนจะเยอะไหมตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Apple Store ซะเด้พี่น้อง ผู้ใดมีเงินก็ช็อปกันใหญ่เลยนะครับ Apple Store ศูนย์ไทยนะครับ โทรศัพท์ไอโฟนเหรอครับพี่น้อง <laughs> เป็นศูนย์ที่เมืองไทยนะครับ คนเต็มนะครับพี่น้อง ห้างนี้ ลูกค้าเต็มเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งออกมาในศูนย์ Apple Store นะครับ ก็คือนะครับ จุดตรงนี้นะครับ คนไทยก็ให้เข้าชมฟรีนะครับ ชาวต่างชาติเต็มเลย ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งสิพามาเบิ่งทางนี้นะครับ อันนี้ชั้น 4 นะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งยังบ่ได้ขึ้นชั้น 7 สูงสุดนะครับ แค่ชั้น 4 คนก็เต็มแล้วนะครับ ว้าว จุดชมวิวที่นี่สวยมากครับ สวยจริงๆ ครับ ตกแต่งไฟแสงสีแบบ โอ้ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับพี่น้อง สุดจริงๆ ครับ ตรงนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเฮาขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับ ก็บ่แม่นสูงสุดนะครับพี่น้อง ชั้น 4 นะครับ ออกมานอกสุดก็สิเห็นนะครับ ข้างล่างคนเต็มอยู่นะครับ เรือแต่ละลำครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนออนซอนนะครับ ขนาดในห้างยังเยอะแล้ว มาเห็นนอกห้างอีกนะครับ ส่งเสียงกรี๊ดสนั่นนะครับ เรือแต่ละลำพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บ่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้ครับ ว้าว Amazing Thailand สุดยอดนะครับพี่น้อง คนไทยนะครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคนไทยหลากหลายนะครับ ทางด้านศิลปวัฒนธรรม แล้วก็หลากหลายงาน หลากหลายเทศกาลนะครับ จัดเทศกาลแบบบ่ซ้ำหน้านะครับ อาทิตย์หนึ่งก็มีแบบหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็มีแบบหนึ่งเรื่อยๆ นะครับ สำหรับห้างแห่งนี้ เบิ่งเรือลำนั้นคนก็ทยอยขึ้นครับพี่น้อง ป๊าดเด้อนะครับ ชาวต่างชาติชอบมากนะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับพี่น้องที่ทำได้เหมือนเมืองไทย อันนี้คือนะครับ เข้าชมวิวตรงนี้ฟรีนะครับพี่น้อง ตรง Apple Store นะครับ ถ้าเฮาขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ ชั้น 7 นะครับ ก็สิมีอีกชมวิวอีกโซนหนึ่ง แต่ว่าโซนนี้เพิ่นก็เปิดให้ชมฟรีนะครับพี่น้อง มาทางนี้ก็คนหลายหลายนะครับ น่าสิพ้อดาราอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่าวกิแหล่งก็น่าสิพ้อดารานะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผนะครับ ดาราหน้าใหม่หรือหน้าเก่าก็บ่าวกิแหล่งบ่ค่อยรู้เรื่องดารา แต่ว่าเพิ่นกรอบไพรแบบสวยทั้งนั้นนะครับ ว้าว สำหรับโซนนี้ก็สะอาดงามตานะครับพี่น้อง วิวสวยมากนะครับ คนเดินเยอะมากๆเลยนะครับ เบิ่งทางนี้ หุ่มกันใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าสิมีงานอีเวนต์ซั้นเด้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือเรียกแดนสิทานะครับ นั่นครับพี่น้อง ถ้าเสียงมีลิขสิทธิ์ก็ขออภัยนะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งก็สิได้แก้เสียงเอาซั้นเด้นะครับ เบิ่งคนหุ่มนะครับ ว้าว มองลงไปข้างนั้นก็สิเห็นริมน้ำสวยๆนะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง ไม่มีที่ไหนสวยเท่าเมืองไทยอีกแล้วนะครับ เน้นปลูกต้นไม้นะครับ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ก็คือนะครับ บ่ว่า
เราจะเปิดเวทีอย่างเป็นทางการ
สิตึกสิห้างนะครับ เพิ่นก็
เชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ปลูกต้นไม้สีเขียวร่มเย็นนะครับ ขนาดเทิงในห้างนะครับ นี่ครับ เบิ่ง ต้นไม้ใหญ่มากๆนะครับพี่น้อง
แฟนๆคลับด้านบนนะคะ ที่วอล์กอินเข้ามา ขอเสียงหน่อยได้ไหม
ว้าว ฮากันแล้ว ฮากันแล้วครับพี่น้อง เวทีอะไรนะครับ จัดตรงดาดฟ้านะครับ สุดยอด
9 นาทีนะคะ ผู้จัดเป็นคน ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาทุกคนเข้ามานะคะ เอาเป็นว่า
งานนี้เดี๋ยวบ่าวกิแหล่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งนะครับ เฮาไปเบิ่งชมวิวกันก่อนนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง จุดชมวิวนะครับ กลางคืนนะครับ ขณะนี้ 1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ยังพอมีแสงอยู่นะครับพี่น้อง มองไปข้างนั้นก็สิเห็นโรงแรมสุดหรูนะครับ ว้าว กรอบด้วยตึกกระจกนะครับ เรือก็กำลังเข้าเทียบท่ารอรับลูกค้านะครับ สุดหรูสุดอลังการจริงครับพี่น้อง ขึ้นมาชั้นนี้ครับ ทางนั้นก็เรือก็เต็มด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เบิ่ง ว้าว เต็มแน่นทุกที่เลย ท่าเรือตรงนั้นแน่นมากๆนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตให้พี่น้องส่ำนี้นะครับ ก็คือเห็นได้นักท่องเที่ยวไทยเยอะแต่ละวันนะครับพี่น้อง เพียบ ห้างแทบแตกนะครับ บ่าวกิแหล่งขึ้นมาเมื่อกี้ครับ โอ้ เพราะว่าคนไทยเปิดให้เข้าฟรีนะครับ เข้าชมฟรี ขึ้นมาชมจุดชมวิวตรงนี้ได้ฟรีอีกนะครับ คนกำลังสนสวยออกเข้าอยู่นะครับ แต่มันสิมืดๆแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ทุ่มกว่าแล้ว มันเบิดแสงตะวันแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ว้าว Amazing จริงๆ